อันนี้เราจะไปที่จุดแรกที่จะไปแจกน้ำสมุนไพรก็คือน้ำอัญชัน เดี๋ยวอาจจะไปแจกที่หน้าทางเข้ากินมาร์คทางที่จอดรถเนาะน่าจะไปตรงนั้นแหละ ไปไปไป ตอนนี้น้องไม่ดีมาแจกน้ำสมุนไพรอัญชันที่ตลาดตลาดนัดรูสมิเล่ มิตรดีน้องมิตรดีจากทางมิตรไมตรีมาร่วมแจกน้ำอัญชันครับ มิตรดีพร้อมแจกความเย็นให้แก่ทุกคน เห็นน้องมิตรดีของเราตัวใหญ่ๆสีเหลืองๆหมวกเหลืองๆหน้าใหญ่ๆก็แวะเวียนมารับน้ำอัญชันฟรีไปเลยนะครับ สำหรับผู้ใหญ่แม่ๆนะครับน้ำอัญชันเหมาะกับทุกท่านมากเลยนะครับ
พิเศษของครอบครัว จะให้รางวัลกับชีว
ก็มาแวะเวียนมาถ่ายรูปก่อนได้นะคิรับตอนนี้หนึ่งสองสาม
ต เติมความสุขในทุกวัย
หนึ่งสอง
มาสร้างสรรค์กันสักนิด จะเพลียจะเหนื่อย จะหิวสุดสุดๆเชิญเข้ามาจะผ่อนคลายที่ปลายลิ้น ปรารถนาให้มีความสุข ด้วยความรักที่กลมกล่อมเพื่อความฟิน กับรสชาติที่คัดสรร ให้คุณรู้ว่ามีที่พิเศษ